ก็ได้ยินได้อ่านมา ว่าการเจริญ สมถภาวนา ถึงระดับหนึ่ง จะส่งเสริมให้วิปัสสนา กรรมฐานนี่เจริญได้ นะครับก็ไม่เข้าใจเพราะว่า เท่าที่ทราบมา อารมณ์ของสมถภาวนา มันเป็นสมมุติบัญญัติ ส่วนอารมณ์ของ วิปัสสนา จะเป็นปรมัตถธรรม ซึ่งมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นะครับก็ขอกราบเรียนถามท่านอาจารย์และท่านอาจารย์วิทยากรครับ
ค่ะ
มีปัจจัยของปัญญาที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะนั้นตามความเป็นจริง ดังนั้นบุคคลที่เจริญความสงบในครั้งนู้นเนี่ยก็เป็นปกติของบุคคลนั้น ที่จะมีปกติของความสงบของจิตที่มั่นคงแล้วแต่แต่ละท่านว่าท่านจะมีความสงบในระดับไหน และท่านเหล่านั้นเนี่ยครับเป็นผู้มีปกติเจริญสติหรือเปล่า ถ้าเป็นผู้มีปกติเจริญสติ ดังนั้นธรรมะใดก็ตามที่เกิดขึ้น ก็สามารถที่จะเป็นบาตหรือว่าเป็นอารมณ์ที่จะให้สติเนี่ยระลึกได้ในสภาพธรรมะนั้น ดังนั้นเนี่ยครับไม่ใช่ว่ากล่าวถึงว่า สมถภาวนาหรือการอบรมฌานจิตจะเป็น บาตหรือเป็นปัจจัยให้วิปัสสนาวิปัสสนาเกิดเนี่ยครับก็ต้องมีความเข้าใจด้วยว่าใครบุคคลไหนท่านเหล่านั้นมีการอบรมของปัญญาที่จะรู้ธรรมะตามความเป็นจริงหรือเปล่า ถ้าไม่มีปัจจัยถ้าไม่มีการอบรมความรู้ความเข้าใจ ในสภาพธรรมะตามความเป็นจริงเลยแม้ความสงบของจิตเกิดขึ้นก็ไม่มีปัจจัยของปัญญาที่จะรู้เข้าใจลักษณะของสภาพที่กำลังสงบนั้นตามความเป็นจริงได้ก็มีแต่ปัญญาในระดับที่จะให้จิตเนี่ยสงบจากอกุศลเท่านั้นเอง
นะคะยุคที่พันพอพันปีหลังเนี่ยนะคะ พันปีที่สองเนี่ยแม้บุคคลผู้ที่สะสมปัญญามานะคะเป็นถึงพระอรหันต์เนี่ยท่านยังบรรลุโดยสุขวิปัสสกะก็คือไม่ได้ฌาน นะคะไม่ได้มีฌานเป็นบาทแล้ว แล้วเรายุคนี้นะคะจะไปคิดถึงฌาน แล้วเรื่องของการอบรมเจริญฌานเนี่ยนะคะมี ข้อพิเศษเนี่ยเยอะนะคะอย่างเช่น ต้องมีสถานที่ที่เหมาะควรนะคะเพราะว่าถ้ามีเสียงเกินไปมีเสียงดัง ฌานก็เกิดไม่ได้ นะคะต้องไม่มีสิ่งที่จะทำให้เป็นเครื่องกังวลนะคะปริโพธะทั้งสิบประการอะไรเหล่านี้ที่เป็นเครื่อง ที่จะทำให้ฌานไม่เกิดเพราะว่ามันต้องต้องแสวงหาสถานที่แล้วก็จะต้องมีอารมณ์ที่เป็นอารมณ์เฉพาะนี่นะคะที่จะเป็นปัจจัยก็คืออารมณ์ของสมถะ โดยเฉพาะนี่นะคะต้องถูกต้องด้วยและผู้นั้นนี่นะคะต้องมีปัญญาด้วย
สงบมีไหม หรือ ไม่สงบมีไหม เห็นไหมคะ ต้องค่อยๆเข้าใจจริงๆว่าไม่สงบเนี่ยเป็นเรื่องของจิต รูปไม่มีทางที่จะสงบหรือไม่สงบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเพียงคำเดียวว่าสงบเนี่ยก็ต้องพิจารณาไตร่ตรองเข้าใจจริงๆนะคะ แล้วก็รู้จักสงบ ไม่ใช่เพียงได้ยินชื่อสงบ หรือได้ยินคำว่าสงบ แต่ต้องรู้จักสงบด้วยนะคะ แต่ธรรมะเป็นสิ่งที่รู้ยากมาก เพราะเหตุว่าถูกไม่รู้มาปกปิดกั้นไม่ให้รู้ความจริงนะคะ เรื่อยมาแม้เดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ ถึงจะนั่งฟังถึงจะเห็นถึงจะได้ยินก็ไม่รู้ว่าเป็นธรรมะ จนกว่าจนกว่าฟังแล้วฟังอีกนะคะ เข้าใจขึ้นทีละเล็กทีละน้อย จนกระทั่งรู้ความต่างกันของแต่ละคำ เช่นไม่สงบ เวลาสนุกสนาน คิดสมัย เข้าใจสมัยนะคะ หัวเราะเบิกบาน ขณะนั้นไม่สงบ ขณะนั้นค่ะ อยากสงบไหม ไม่อยากสงบ ใช่ไหมคะ อยากสนุกต่อไป นี่ก็แสดงว่าเราไม่รู้ความต่าง ของกุศล สภาพธรรมะที่ดีงาม และอกุศล จนกว่าจะฟังเข้าใจ เข้าใจคือถูกต้องตามความเป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นแม้แต่ว่าอยากสงบหรือจะทำความสงบ และมีคนสอนให้ทำความสงบ เขาก็ไม่ได้ให้เข้าใจ ว่าขณะนั้นนะคะ ผู้นั้นน่ะรู้จริงหรือเปล่า ว่าขณะนั้นสงบไหม เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องราวคำถามต่างๆนะคะ ขณะนี้ก็ไม่รู้ว่าสงบหรือเปล่า อยู่นั่นเอง
ค่ะท่านอาจารย์คะก็จะมีสองคำนะคะคือความสงบกับสมาธิ นะคะก็ใช้โดยที่เขาก็จะไม่เข้าใจทั้งคำว่าว่าความสงบหรือว่าสมถะแล้วก็สมาธินี่นะคะ
ค่ะ
เป็นอย่างไร
ค่ะ ทีละคำ เดี๋ยวปนกันหมดเลย ใช่ไหมคะ แต่ต้องทีละคำ สงบเป็นกุศล เพราะหมายความว่าสงบจากอกุศล หรือว่าสงบจากกิเลสนะคะ และตอนนี้เราอยู่ตรงเนี้ย จะสงบสักหน่อย จะสงบยังไง ใช่ไหมคะ ลองคิดถึง ความตาย เห็นไหมคะ อยู่ตรงนี้เนี่ยลืมละ
ค่ะถ้าอาจารย์คะ
ลืมตายละ
ถ้าคิดถึงความตายแล้วกลัวก็ไม่สงบอะค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะได้ยินได้ฟังอะไรนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าให้คิดถึงความตาย เมื่อกี้นี้ไม่ได้พูดถึงว่าให้คิดถึงความตาย ในทางที่ว่าเราจะสงบ เพียงแต่ว่าขณะนี้ไม่ตาย ใช่ไหมคะ แต่ต้องตายใช่ไหม รู้สึกยังไงคะ ไม่สงบ <laughs> ใช่ไหมคะ ไม่สงบแน่ๆเลย กลัวตาย ไม่อยากตาย เดือดร้อนเพราะตาย สงบไม่ได้ แต่ปัญญาเห็นไหมคะ ต่างกับความไม่รู้ ถ้าปัญญารู้จริงๆนะคะ ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย ความตายเนี่ยต้องเกิดขึ้นแน่นอน ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงตรัสรู้ผู้บำเพ็ญพระบารมี เหนือบุคคลใดทั้งสิ้นนะคะ ก็ยังต้องปรินิพพาน แต่ความตายของพระองค์เนี่ยต่างกับความตายของคนอื่นๆ เพราะคนอื่นนะคะ มีกิเลส ตายต้องเกิดอีก แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหมดกิเลส เมื่อสิ้นสุดการที่จะต้องเกิดเห็นได้ยินอีกต่อไปนะคะ สิ้นสุดก็คือปรินิพพาน ไม่มีการเกิดอีกเลย คิดดูสิคะ สงบจริงๆคืออะไร ไม่เกิด เพราะฉะนั้นก็มีความสงบอย่างไม่ง่ายค่ะ อกุศลง่ายมาก ไม่ต้องภาวนาอะไรเลยก็เกิดอยู่แล้ว แต่ว่าที่จะให้เกิดความเข้าใจแม้เพียงทีละนิดทีละหน่อยก็ยาก นั่นก็ต้องตามลำดับขั้นด้วย
ครับขอบพระคุณและอนุโมทนาครับ
เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของความสงบของจิตเนี่ยต้องเป็นเรื่องของ สภาพจิตที่ดีงามนะครับกุศลจิตเกิดขึ้นขณะนั้นสงบ แต่การที่จะอบรมความสงบให้ยิ่งขึ้นไป ต้องมีปัญญา อันนี้คือการอบรมเจริญความสงบเพราะเหตุว่าถ้าไม่รู้ว่าขณะไหนสงบขณะไหนไม่สงบเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะอบรมเจริญความสงบได้ ใช่ไหมครับแต่ประเด็นที่ถามเนี่ยหมายความว่า ความสงบของจิตถ้ากล่าวถึงระดับฌานจิตเนี่ยจะมีอารมณ์ที่เป็นบัญญัติ นะครับกับการที่เจริญวิปัสสนาซึ่งมีอารมณ์ที่เป็นปรมัตถ์ แล้วกล่าวถึงว่าการที่เจริญสมถภาวนาเนี่ยเป็นบาทใช่ไหมครับที่จะให้เกิดวิปัสสนาถูกต้องใช่ไหมครับคำถามคือว่าจะเป็นไปได้หรือไม่อย่างไร ครับท่านอาจารย์ครับ
ทีละคำค่ะ ถ้าไม่ใช่ทีละคำนี่จะเข้าใจได้ยังไง เชิญคุณ ทบทวนอีกครั้งสิคะคุณวิชัย
ครับหมายความว่าการอบรมเจริญสมถภาวนาครับท่านอาจารย์ที่จะเป็น บาทที่จะให้เกิดวิปัสสนาภาวนาครับท่านอาจารย์
ค่ะ ที่แรกพูดถึงรูปฌานหรือเปล่า
ใช่ครับท่านอาจารย์
เห็นไหมคะ ไปไกลจนถึงรูปฌานโดยไม่เข้าใจเลย ว่า ความสงบมีกี่ขั้น เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ รู้สึกว่าทุกคนจะได้ฌานกันง่ายมาก นั่งนิ่งๆสักประเดี๋ยวก็บอกว่าฌานนั้นฌานนี้แล้ว เพราะไม่รู้ใช่ไหมคะ แต่กว่าจะเป็นระดับขั้นจากความสงบเล็กน้อย จนกระทั่งมั่นคง คือไม่มีการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นอย่างปกติธรรมดานี้เลยแทรกนะคะ มีแต่ตั้งมั่นในอารมณ์ที่ทำให้จิตสงบเท่านั้นอย่างเดียว ก็ต้องกว่าจะถึงระดับนั้นได้นะคะ ทรงแสดงไว้โดยละเอียดว่าแต่ละขั้นคืออย่างไร เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องพูดถึงรูปฌานอรูปฌานเลยใช่ไหมคะ เพียงแต่ให้เข้าใจว่าความสงบ คือขณะที่เป็นกุศล
เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของการอบรมเจริญปัญญาที่เป็น วิปัสสนาปัญญาหมายถึงว่าปัญญาที่จะถึงการรู้แจ้ง รู้ชัด ธรรมะตามความเป็นจริงเนี่ยต้องเริ่มจากการที่ค่อยๆเข้าใจธรรมะ ค่อยๆที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะมากขึ้นเพิ่มขึ้นจนถึงการรู้แจ้งที่เป็นวิปัสสนาได้ ดังนั้นเนี่ยครับ ขณะนี้สงบหรือเปล่าใช่ไหมครับถ้าฟังธรรมะและมีความเข้าใจขณะนั้นก็เริ่มที่จะ เข้าใจนะครับสภาพธรรมะที่สงบจากอกุศลเพราะขณะนั้นไม่มีความติดข้องขณะนั้นไม่มีความขุ่นเคืองใจแต่เป็นไปพร้อมด้วยกับความเข้าใจธรรมะ ดังนั้นความสงบที่สะสมมานะครับที่จะมีปัจจัยให้เกิดขึ้นมีหรือเปล่า อย่างเช่นคิด ที่จะช่วยเหลือคนอื่นหรือคิดที่เป็นมิตรไมตรีกับคนอื่นขณะนั้นเนี่ยเป็นกุศลใช่ไหมครับขณะนั้นสงบหรือเปล่า ครับและถ้ามีความรู้ความเข้าใจสภาพธรรมะเนี่ย มีปัจจัยของ ปัญญาที่จะรู้ลักษณะของความสงบในขณะนั้นได้ไหมครับ ถ้าสะสมมาพอเพียงที่จะรู้ได้ ดังนั้นการเจริญอบรมเจริญปัญญานะครับที่กล่าวถึงนะครับที่เจริญสติปัฏฐานเนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นปกติของบุคคลนั้น ว่า ขณะใดก็ตามมีธรรมะประเภทไหน นะครับไม่ว่าจะเป็นอกุศลหรือว่าจะเป็นกุศลใดๆก็ตามเมื่อเกิดขึ้น ปัญญาที่สะสมมาจากการที่ฟังแล้วเข้าใจเริ่มมั่นคง มีปัจจัยของปัญญาที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะนั้นตามความเป็นจริง ดังนั้นบุคคลที่เจริญความสงบในครั้งนู้นเนี่ยก็เป็นปกติของบุคคลนั้น ที่จะมีปกติของความสงบของจิตที่มั่นคงแล้วแต่แต่ละท่านว่าท่านจะมีความสงบในระดับไหน และท่านเหล่านั้นเนี่ยครับเป็นผู้มีปกติเจริญสติหรือเปล่า ถ้าเป็นผู้มีปกติเจริญสติ ดังนั้นธรรมะใดก็ตามที่เกิดขึ้น ก็สามารถที่จะเป็นบาตหรือว่าเป็นอารมณ์ที่จะให้สติเนี่ยระลึกได้ในสภาพธรรมะนั้น ดังนั้นเนี่ยครับไม่ใช่ว่ากล่าวถึงว่า สมถภาวนาหรือการอบรมฌานจิตจะเป็น บาตหรือเป็นปัจจัยให้วิปัสสนาวิปัสสนาเกิดเนี่ยครับก็ต้องมีความเข้าใจด้วยว่าใครบุคคลไหนท่านเหล่านั้นมีการอบรมของปัญญาที่จะรู้ธรรมะตามความเป็นจริงหรือเปล่า ถ้าไม่มีปัจจัยถ้าไม่มีการอบรมความรู้ความเข้าใจ ในสภาพธรรมะตามความเป็นจริงเลยแม้ความสงบของจิตเกิดขึ้นก็ไม่มีปัจจัยของปัญญาที่จะรู้เข้าใจลักษณะของสภาพที่กำลังสงบนั้นตามความเป็นจริงได้ก็มีแต่ปัญญาในระดับที่จะให้จิตเนี่ยสงบจากอกุศลเท่านั้นเอง
ค่ะ และถ้าไม่ได้ฟังอย่างนี้นะคะ เพียงได้ยินบอกว่า สมถภาวนาเป็นบาตให้เกิดวิปัสสนาภาวนา ยังไงกันงงไปหมดเลยใช่ไหมคะ แล้วก็จะไปนั่งทำเพราะไม่รู้ก็ผิด
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ต่อให้อบรมเจริญสมถภาวนาได้ถึงอรูปฌานเนี่ยนะคะก็ดับกิเลสไม่ได้ นะคะไม่ได้เพราะว่าการดับกิเลสเนี่ยนะคะเป็นการ อบรมเจริญวิปัสสนาอย่างเดียวซึ่งมีสติปัฏฐานเนี่ยนะคะเป็นหนทางสายเอก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ในแม้กระทั่งท่านก็นะคะยุคที่พันพอพันปีหลังเนี่ยนะคะ พันปีที่สองเนี่ยแม้บุคคลผู้ที่สะสมปัญญามานะคะเป็นถึงพระอรหันต์เนี่ยท่านยังบรรลุโดยสุขวิปัสสกะก็คือไม่ได้ฌาน นะคะไม่ได้มีฌานเป็นบาทแล้ว แล้วเรายุคนี้นะคะจะไปคิดถึงฌาน แล้วเรื่องของการอบรมเจริญฌานเนี่ยนะคะมี ข้อพิเศษเนี่ยเยอะนะคะอย่างเช่น ต้องมีสถานที่ที่เหมาะควรนะคะเพราะว่าถ้ามีเสียงเกินไปมีเสียงดัง ฌานก็เกิดไม่ได้ นะคะต้องไม่มีสิ่งที่จะทำให้เป็นเครื่องกังวลนะคะปริโพธะทั้งสิบประการอะไรเหล่านี้ที่เป็นเครื่อง ที่จะทำให้ฌานไม่เกิดเพราะว่ามันต้องต้องแสวงหาสถานที่แล้วก็จะต้องมีอารมณ์ที่เป็นอารมณ์เฉพาะนี่นะคะที่จะเป็นปัจจัยก็คืออารมณ์ของสมถะ โดยเฉพาะนี่นะคะต้องถูกต้องด้วยและผู้นั้นนี่นะคะต้องมีปัญญาด้วย ต้องรู้ลักษณะของนะคะนิวรณ์ประการต่างๆที่เป็นเครื่องกั้นของฌานถ้าไม่รู้นะคะว่าอกุศลที่เป็นเครื่องกั้นของฌานเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยนะคะจะอบรมเจริญกุศลที่มีความสงบมีความปราณีตมากกว่ากุศลปกติได้ยังไง ลองคิดดูนะคะขณะนี้ อกุศลเกิดรู้ไหมนะคะกุศลจิตธรรมดาเกิดเนี่ยรู้ไหมถ้าไม่รู้ลักษณะของกุศลจิตอกุศลจิตนะคะแล้วไปเจริญจะไปเจริญให้มีกุศลที่มีความ ตั้งมั่นที่มั่นคงมากกว่ากุศลธรรมดานี่จะเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วก็นะคะ ร้อยคนพันคนนะคะจะได้ฌาน สักคนแล้วก็ได้ยากเสื่อมง่าย ท่านก็มีแสดงไว้เลยนะคะว่าฌานของปุถุชนเนี่ยเหมือนกับแก้วที่ ต้องรักษาอย่างทนุถนอมมากสามารถที่จะแตกทำลายได้ และถึงแม้นะคะในพระไตรปิฎกสมัยก่อนเนี่ยนะคะขนาดได้ถึงอภิญญาซึ่งเป็นความรู้พิเศษนะคะสำหรับผู้ที่ต้องได้อรูปฌานนะคะแล้วเจริญอภิญญาอีกเหาะได้อย่างเงี้ยนะคะแต่ยังเป็นปุถุชนอยู่ มีเสียงที่ทำให้ฌานเสื่อมก็ตก ปุ๊นะคะเหาะเหาะอย่างเงี้ยนะคะ คิดดูยากแต่เสื่อมง่าย แล้วก็ไม่ใช่หนทางดับกิเลสด้วยนะคะเป็นทางอ้อมที่ก็ไม่รู้ว่าจะอ้อมไปทำไม พอเมื่อก่อนนะคะสมัยเด็กๆเนี่ยก็อยากได้ฌานได้ฤทธิ์โดยไม่รู้เรื่อง เพราะว่า ค่ะก็ได้ยินได้ฟังเรื่อง พระฤาษีเหาะแล้วตกเนี่ยนี่ก็เลิกเลยนะคะตอนนั้นยังเป็นเด็กมาก แล้วก็พอมาเปิดเจอแนวทางเจริญวิปัสสนาก็อ๋ออันนี้ใช่เลยเราไม่ต้องอ้อมไปไหน นะคะก็คือการรู้ลักษณะของอกุศลตามความเป็นจริงนี่แหละที่จะขัดเกลาอกุศลได้ ก็เลิกสนใจเรื่องสมถะเลย ค่ะพอศึกษาจริงๆแล้วเราก็จะเข้าใจนะคะว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยนะคะก็คือหนทางอบรมเจริญวิปัสสนาเนี่ยเป็นหนทางเดียวที่จะดับกิเลส
ค่ะ ได้ยินอย่างนี้เข้าใจไหมคะ เห็นไหมคะ เพราะว่าต้องเป็นความละเอียดอย่างยิ่งตามลำดับ